สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแผนธุรกิจร้านขายเครื่องสำอางออนไลน์ ร้าน เค พี เอฟ Glam โดยมีแผนธุรกิจดังนี้ค่ะ หนึ่ง บทสรุปผู้บริหาร ธุรกิจเครื่องสำอางเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพ สกินแคร์ น้ำหอม หรือผลิตภัณฑ์กันแดด ล้วนมีอิทธิพลต่อความมั่นใจและบุคลิกภาพของผู้ใช้ นอกจากความต้องการด้านความสวยงามแล้ว เทรนด์ด้านสุขภาพ ความยั่งยืน และเทคโนโลยียังเข้ามามีบทบาทสำคัญ ทำให้ธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตได้อย่างมหาศาล แผนธุรกิจร้าน เค พี เอฟ Glam ครอบคลุมการวิเคราะห์ภาพรวมธุรกิจร้านขายเครื่องสำอางในปัจจุบัน มีการวางแผนกระบวนการการจัดการร้าน ตั้งแต่การเลือกส่วนผสมที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ มีรูปแบบสินค้าที่มีมาตรฐาน มีการทำการตลาดโดยเน้นสื่อออนไลน์ การบริหารกำลังคนที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีการเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของธุรกิจ
ความเป็นมาของธุรกิจ หนึ่ง แนวคิดในการจัดตั้งธุรกิจ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าธุรกิจเกี่ยวกับความงามโดยเฉพาะเครื่องสำอางกำลังเติบโตอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากทั่วโลกและในประเทศไทย ผู้คนต่างหันมาความสนใจเกี่ยวกับการดูแลตัวเองมากขึ้น อีกทั้งในปัจจุบันยังมีสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย จำนวนมากที่กระตุ้นให้ผู้คนต้องการที่จะแต่งหน้าและใช้เครื่องสำอางมากขึ้น สอง แนวคิดในการดำเนินการ ร้าน เค พี เอฟ Glam เน้นการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่าย พกพาง่าย มีช่องทางจัดจำหน่ายออนไลน์ โดยมีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย เพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้า มีการจัดส่งผ่านทางบริษัทขนส่งสินค้าต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย มีการจัดส่งไว และสามารถติดตามสถานะการจัดส่งสินค้าได้
สาม สินค้าและบริการร้าน เค พี เอฟ Glam เป็นร้านขายเครื่องสำอางออนไลน์ในกลุ่มผู้บริโภคทุกเพศ วัตถุดิบหรือส่วนผสมของเครื่องสำอางของทางร้านนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน โดยผลิตภัณฑ์หลักของร้านได้แก่ ลิปสติก บลัชออน คุชชั่น ครีมกันแดด สินค้าทางร้านจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เป็นจำนวนมากในเวลาที่รวดเร็ว สี่ วิเคราะห์อุตสาหกรรมและการวิเคราะห์ตลาด หนึ่ง แนวโน้มการเติบโตของตลาดหากพูดถึงช่องทางการทำอีคอมเมิร์ซที่คนไทยนิยมใช้มากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นตลาดออนไลน์ เมื่อนำข้อมูลสัดส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆ ในตลาดอีคอมเมิร์ซมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่าตลาดออนไลน์ถือเป็นช่องทางการขายสูงสุด ผู้ประกอบการร้าน จึงมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจและคาดว่าตลาดเครื่องสำอาง จะมีการขยายตัวเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน สอง ลักษณะทั่วไปของกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของทางร้าน เค พี เอฟ Glam คือกลุ่มลูกค้าทุกเพศ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป ที่สนใจในเครื่องสำอางและการดูแลตนเอง สาม การวิเคราะห์สภาวะการแข่งขันอุตสาหกรรม หนึ่ง ภาวะการแข่งขันภายในอุตสาหกรรมเดียวกันอยู่ในระดับที่สูงมาก สอง ภัยคุกคามจากคู่แข่งรายใหม่ สาม ภัยคุกคามสินค้าทดแทน สี่ อำนาจต่อรองของผู้ขายปัจจัยการขายอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ห้า อำนาจต่อรองของผู้บริโภคค่อนข้างสูงเนื่องจากมีคู่แข่งเป็นจำนวนมาก ทำให้มีลูกค้าสามารถเลือกซื้อของได้หลายทางเลือก สี่ การวิเคราะห์สถานการณ์ของกิจการ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร จุดแข็ง ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติมีคุณภาพ ปลอดภัยและราคาไม่แพง จุดอ่อนเป็นแบรนด์ใหม่ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ สอง การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร โอกาสตลาดเครื่องสำอางเติบโตได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่องทางการขายออนไลน์ อุปสรรคธุรกิจเครื่องสำอางมีการแข่งขันสูงคู่แข่งเป็นจำนวนมาก ทั้งแบรนด์ในประเทศและต่างประเทศ ห้า แผนการบริหารการจัดการองค์กร เค พี เอฟ Glam จำหน่ายเครื่องสำอางออนไลน์ ลิปสติก น้ำหอม บลัชออน คุชชั่น กันแดด ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ติ๊กต็อก ช้อปปี้ ลาซาด้า ลงทุนไปจำนวน หนึ่งล้านบาท แผนผังองค์กร ผู้จัดฝ่ายบัญชี ฝ่ายการตลาด ฝ่ายไอที ฝ่ายสต็อก สาม วิสัยทัศน์ เค พี เอฟ Glam Grow Up and Shine On เค พี เอฟ Glam เปล่งประกายมั่นใจไปให้สุด สี่ พันธกิจ พัฒนาเครื่องสำอาง อัปเดตเทรนด์เครื่องสำอางใหม่ๆอยู่เสมอ คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ บริการด้วยความเต็มใจ
หก แผนการตลาด หนึ่ง เป้าหมายทางการตลาด เป้าหมายระยะสั้น เปิดตัวแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก สร้างฐานลูกค้าให้มีความแข็งแกร่ง เป้าหมายระยะกลาง ขยายช่องทางการจำหน่ายออนไลน์ พัฒนาบรรจุภัณฑ์ เป้าหมายระยะยาว ขายสินค้าผ่านออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ สอง กลยุทธ์ทางการตลาด หนึ่ง ราคา ตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่งเล็กน้อยเพื่อให้เกิดความแตกต่าง สอง ช่องทางการจำหน่าย จำหน่ายผ่านทางออนไลน์ แพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ติ๊กต็อก ช้อปปี้ ลาซาด้า สาม สินค้า ผลิตภัณฑ์สินค้าได้แก่ ลิปสติก น้ำหอม บลัชออน คุชชั่น ครีมกันแดด สี่ การส่งเสริมทางการตลาด จัดการส่งเสริมการขายในช่วงแรกคือ การจัดโปรโมชั่นกิจกรรมพิเศษ เพื่อเป็นการกระตุ้นการซื้อสินค้าของลูกค้า เพื่อทำให้ทางแบรนด์น่าจดจำ เจ็ด แผนการผลิตและการดำเนินการ หนึ่ง ขั้นตอนการใช้บริการ เจ้าของธุรกิจโพสต์สินค้าลงแพลตฟอร์มของทางร้าน เค พี เอฟ Glam โดยลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการ เมื่อได้รับออเดอร์จากลูกค้า จะส่งรายละเอียดการสั่งซื้อ และที่อยู่ที่จัดส่งสินค้าของลูกค้า พร้อมกับเลือกวิธีการชำระเงินค่าสินค้า ทางร้านรับออเดอร์ บันทึกรายการคำสั่งซื้อ และเริ่มแพ็คสินค้า
แปด แผนการเงิน หนึ่ง เป้าหมายทางการเงิน เป้าหมายทางการเงินธุรกิจคือการทำกำไรสูงสุด โดยยังสามารถรักษาสภาพคล่องของธุรกิจ จำหน่ายสินค้าด้วยเงินสด เพื่อรักษาสภาพคล่องของกิจการ และป้องกันปัญหาการเรียกเก็บหนี้ สอง การวิเคราะห์ด้านการเงิน งบประมาณการลงทุนของร้าน เค พี เอฟ แกลม ใช้เงินลงทุนโครงการ หนึ่ง ล้านบาท โดยเงินลงทุนทั้งหมดเป็นของเจ้าของร้าน เมื่อกิจการดำเนินการผ่านไปหนึ่งปี กิจการสามารถคืนทุนได้แล้ว
เ
เก้า แผนฉุกเฉินและแผนในอนาคต หนึ่ง ยอดขายต่ำกว่าเป้าหมาย จัดรายการส่งเสริมการขาย รับส่วนลด เมื่อซื้อสินค้าครบตามที่กำหนด สอง ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การจัดการสต็อกสินค้า เพิ่มกำลังการผลิต ติดตามยอดขายแบบเรียลไทม์ได้ โดยใช้ระบบการจัดสต็อกที่มีประสิทธิภาพ สาม กรณีเผชิญปัญหาด้านบุคลากร การแก้ปัญหาบุคลากรต้องอาศัยการวางแผน การสร้างทีม การพัฒนา เพื่อให้พนักงานอยู่กับองค์กรได้นาน สี่ กรณีขาดสภาพคล่องทางการเงิน อาจจัดหาแหล่งกู้ยืมเงินระยะสั้นจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาหมุนเวียนภายใน ห้า กรณีคู่แข่งขันเพิ่ม วิเคราะห์และหาจุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่ง สำรวจกลยุทธ์การตลาดต่างๆของคู่แข่ง เช่น ราคา คุณภาพ โปรโมชั่นต่างๆ แล้วนำมาวิเคราะห์ สอง แผนในอนาคต ร้านขายเครื่องสำอาง เค พี เอฟ แกรม ได้วางแผนธุรกิจในอนาคต หากธุรกิจดำเนินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นอกจากจะมีช่องทางสั่งซื้อที่หลากหลายแล้ว ทางแบรนด์จะมีการพัฒนาเว็บไซต์ของแบรนด์ตัวเอง เพื่อให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าโดยตรง
สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ